พีพีกฤษฏ์ ว้าว สวัสดีครับน้องพีพีด้านนี้เอาขออภัยด้านนี้ด้านนี้ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีครับสวัสดีแบมครับผม
โอ้โหเป็นยังไงทุกทุกคนทักทาย lovely มากันเยอะมากเต็มลานพาร์คพารากอนเลย
สวัสดีครับ มาตั้งแต่กี่โมง ฮะ
เช้าเลย
เช้า
เอ
อ่า
อ
ดื่มโค้กหรือยัง โค้กไลม์นี่ดื่มหรือยัง แล้วโค้กซีโร่ล่ะ เก่งมาก
นี่ครับท่านผู้บริหารนะฮะบอกให้ทักทายขายของให้เสร็จสรรพแล้วนะฮะ <laughs> เข้าเรื่องไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะ
สวัสดีพี่แอมครับ
อย่าครับพี่พีอย่า
ทำไม
อย่ามาทำสายตาเจ้าชู้
อุ้ย ปลุกอารมณ์ข้างในยังไงไม่รู้
เอ้ยเพราะว่าเดือนสามเนี่ยเรียกมีนาแต่เธอมองมาเรียกมีใจฮะ
อ่า
น่ารักเสมอน่ารักเสมอดีใจมากๆที่ได้เจอแล้วเป็นยังไงบ้างพีพีมาถึงนี่คือแบบก่อนที่จะมาทักพี่แบมคือแวะก่อนเลยรอบเลย
ขอบคุณครับ ยิ่งใหญ่มากไม่ว่าจะเป็นแบบว่าตู้ทางโค้กซีโร่นะครับผมโค้กไลม์ใหม่นะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็จะมีมุมนี้ด้วยเป็นแบบเอ่อเปิดความซ่าสู่โลก K-pop
นี่ใช่แล้วคือแล้วเป็น limited edition นะหลายๆคนที่แบบว่าโอ้โหเป็นแฟนๆของโค้กโคคาโคล่าเนี่ยก็จะรอนะว่าจะมี creation อะไร
ครับ
ซึ่งคราวนี้เป็นแบบ Coke Zero Creations K-pop เป็น K-Wave เลยเอ
อ่าปีนี้เราก็จะเป็นแบบว่าอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นสีชมพูใช่ครับผม
อ ไอ เนอะเราเราก็ไปได้ร่วมงานปีที่แล้วเช่นเดียวกัน
ครับ ใช่ครับ
ปีนี้ก็เป็นการต่อยอดความสำเร็จเลยเนอะ
ครับ
แล้วยังไงฮะพีพีเทคนิคในการแบบว่าเติมเต็มความสดชื่นของเรามันคืออะไร
คือเติมเต็มความสดชื่นเนี่ยนอกจากมีความรักแล้ว เราก็ต้องไม่แบบเราก็ต้องเติมน้ำตาลเติมความหวานอีกรูปแบบหนึ่งด้วยไง
อ๋อเหรอ
ใช่ครับก็เลยต้องมีโค้กซีโร่
อ่าฮะ
เป็นความหวานแบบว่าที่แบบดีต่อสุขภาพ
นี
อ่า
่ แต่ว่างานเยอะมาก
ครับ
ถูกต้องนี่ไงฮะอยู่ที่อยู่ที่มือตรงนี้อยู่แล้ว
อยู่ที่มือตรงนี้อยู่แล้วเลยนะครับผม
ถูกไหม เนอะคืออยากให้ได้ลองจริงๆแต่เมื่อกี้หลายๆคนพอพีพีบอกแล้วทุกคนก็ได้ลองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคือถ้าลองแล้วจะติดใจเลยจริงๆนะครับเพราะว่าได้ความแบบซ่าสดชื่นของโค้กซีโร่นี่แหละแล้วก็ยังได้ความหอมสดชื่นของแบบกลิ่นไลม์
ครับ ครับผม กลิ่นลามใช่ครับผม
พิเศษเลยจริงๆเนอะนี่แหละฮะโค้กซีโร่ฝากไว้เลยนะคือทำให้ฟังหน่อยเป็นไงบ้างครับ
ใช่ครับ ครับผมก็ได้ไปถ่ายทำเป็นการร่วมงานอีกครั้งหนึ่งกับโค้กครับผมก็
อือหือ
ดีใจมากๆก่อนอื่นบอกเลยว่าดีใจมากๆที่เอ่อเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวโค้กนะครับแล้วก็ปีนี้พิเศษก็คือเป็นโค้กใหม่กลิ่นลามด้วยครับตอนถ่าย
อืม
ที วี ซี ก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบตัวนี้เราไม่เคยเห็นเลยเราอยากลองมากๆ
เออ
อืม
เนอะแล้วก็ออกมาคือแบบน่ารักมากๆเลยนะครับมีแบบเป็นการ speak up ไงเนอะอร่อยจัดชัดป่ะคือมันแบบ speak up ชวนเราเลยว่าแบบเอ้ยอยากให้ได้ลองกันแล้วก็จะมาติดใจ
ใช่ครับ ครับผม
ติดใจแบบนี้เลยจริงๆเนอะอยากให้พีพีได้เชิญชวนครับเพราะว่าไม่ได้จัดแค่วันนี้แต่จัดสามวันเลยกับ
ใช่ครับ
Coke Zero Tastival
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเป็น Coke Zero นะครับผม Testival นะครับจัดที่นี่ที่ Park Paragon นะครับผมทั้งหมดสามวันเลยนะครับ
ใช่แล้ว
วันนี้ด้วยแล้วก็มีอีกสองวันนะครับเป็นไงฝากทุกคนลองมาที่นี่ดูแล้วก็อยากให้มาประสบเอ่อมาเฮ้ยงง
เอ้ยงงยังน่ารักเลย
เขาเรียกว่ามาสัมผัสประสบการณ์
เออ
ที่นี่ครับผมที่ Coke Zero Testival ครับ
จริงเพราะว่าอย่างที่คุณริชาบอกไปแล้วนะครับว่านอกจากผลิตภัณฑ์ที่ดีเนี่ยสิ่งที่โค้กทำมาเรื่อยมาเลยคือประสบการณ์ประสบการณ์ร่วมของทุกคนนี่แหละให้ได้มา
ครับ
enjoy กันแล้วนี่แหละมี interactive มีโซนมีโซนเต้นด้วยนะฮะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับผมแต่ตอนนี้ขอบคุณมากเลยพีพี
ครับ ขอบคุณครับ
แต่แน่นอนยังไม่ไปไหนเนาะแต่เดี๋ยว
กลับแล้ว
เดี๋ยวกลับแล้วเหรอ
กลับแล้ววันนี้
มาตั้งแต่เช้านี่คือ
เสร็จแล้ว
ดูซิแรงมากโบกมือ bye bye เลยเห็นไหม
เดี๋ยวเดินไปหา
ไม่ค่อย spoil เลยแต่ก่อนเดินไปหาเดี๋ยวให้เดินไปหาแน่นอนขออนุญาตให้ถ่ายรูปกับท่านบริหารก่อนโอเคไหม
ได้เลยครับหัวใจฉันบางทีก็ใจร้ายชอบหลอกเธอชอบทำให้รักฉันจะดูไม่ดีเก็บอาการเก็บเอาไว้โอเคพร้อมกันครับไม่เชื่อไหนร้องให้ฟังก่อนเอางั้นร้องด้วยกันครับเสนอตัวเธอโดนจริงยังจะอิงอิงอิงก็แค่ซบเธอซบเธอทำได้หรือเปล่าเธอไม่มีใครและจะอยากมีใจ คือนั่นนั่นนั่นเด็ดไม่ออกว่าจริงจังไม่ใช่ขี้หยอกเธอชอบเธอชอบเธอจะลังเลลังเลลังเลไม่ได้รู้ Oh baby you're so fine I wanna make you mine แต่เธอยังไม่มีใครฉันขอเสนอตัว
ทุกคน และที่เก่งกว่าคือพีพีเนี่ยแหละไม่รู้เลยว่าป่วย เมื่อกี้พี่เฉลยไปด้วยว่าเราป่วยนิดนึง
อ๋อเหรอพี่แบมบอกไป้แล้วครับ
โอ top form ไหม top form เก่งมากเก่งมากเก่งมากโอ้โห เสนอตัวเดี๋ยวแล้วเสนอตัวให้กับใครอ่ะ
เสนอตัวเองเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์โค้ก ขอเสนอตัว
เป็นแล้วไง
เป็นแล้วอ๋อเป็นอยู่แล้ว
เราเราเป็นสมาชิกครอบครัวโคคาโคล่าแล้ว
ครับผม
แต่หมายถึงแบบเสนอตัวให้กับใครอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ก็ เสนอตัวแบบให้กับคนที่เรารัก
แล้วคนนั้นเขารักเราด้วยใช่เปล่า
ก็ต้องไปถามเขา
งั้นไปพบกับเขาเออไม่ใช่นะไม่ใช่โอเคโอเค ฝากฝากถามหลังไมค์แล้วกันเนาะ
อ่าได้ครับ
ใครอ่ะเออยังไม่รู้เลยใช่ เออไม่รู้
อะไรฮะ น้องเอ น้องเอเอวงบาส
เนอะโอ้น่ารักมากๆพีพีรู้สึกไงบ้างทุกคนมากันเยอะขนาดนี้แล้วก็ร้องเพลงใหม่เราได้ด้วย
ดีใจครับดีใจมากๆเพราะว่าโปรเจกต์เพลงนี้พีตั้งใจมากๆแล้วก็ทีมงานทุกคนก็ตั้งใจกันมากๆครับผมวันนี้เป็นวันแรกที่ได้มาร้องแบบ แบบกับทุกคนตรงนี้แล้วก็จริงๆแบบเหมือนเป็นวัน เป็น moment ที่ประทับใจของพีมากครับขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
Oh baby you so fine.
I wanna make you mine.
น่ารักสุดๆเลย เนี่ยโอ้โหเฮ้ยบรรยากาศแบบนี้อยากให้พีพีได้เก็บภาพบรรยากาศให้กับทุกคนได้ไหม เนอะเนอะเนอะเรามาถ่ายรูปรวมกันดีกว่า
ได้ครับ ได้เลยครับ
ได้ไหมครับเชิญเลยเชิญเลยคุณพี่ช่างภาพจากจากฝั่งนี้มาใช่ไหมครับอ๋อขอขอขอเป็นเข้าฝั่งนี้เนอะได้เลย
เข้ามาฝั่งนี้ใช่ไหมฮะ
คุณพี่ช่างภาพตรงไหนดีฮะพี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 อยู่ตรงไหนดี
ตรงนี้ไหมฮะ
เฮ้ยร้อน ร้อนเหรอร้อนร้อนร้อนใช่ไหมร้อนเนอะ ร้อนเนอะอากาศร้อนมากช่วงนี้มีนาเนอะเออ
ตรงนี้ครับ
โอเคเชิญเลยครับเชิญเลย เสนอตัวเลยเปิดอย่างยิ่งใหญ่ครับวันนี้ Coke Zero Tastival ครับวันนี้วันแรกเลยนะ